กุ้งครับวันนี้กุ้งใส่นะบุ้ทันตับบุ้งเอะตับบุ้งตับบุ้งว่าเมื่อยเแล้วใส่หมู้ยี่หรี่เอาไว้นอนซับหกว่าต <c oughs> ้องมีหมึกครับสงสัยจะเป็นหมือกที่มันเต็นนมหนามหนาบเยอะเมือกแทะแข็งอีกแล้วนี่เมื่อยหลับเมื่อยแข็งเหนื่อยไหมครับคนย่างครับ ไอเีเอาแก้วทำกันไหมลูกหรือ่าทำอะไรหรอ้อกอันนี้ไปใส่ย,ยังซอสยังซอสมากกว่แล้วก็มีส้ตมตำครับมีลูกชิ้นด้วยนะครับกร้เพแทบขามคุณชายทั้งอีเหวนน้มรบมึกครับ มีเยิ้มครับมีเยิ้มบรรยากาศชิวๆนะครับอันนี้เราจัดอยู่แล้วนะครับเรามีขมนะครับก็มีแก้วนะครับมีหมึกย่างกุ้งย่างนะครับแล้วก็ที่ยังไม่ย่างนะครับเฮ้ยดูครับขำของเปรี้ยวๆของเรานีครับก็คันสดๆใหม่นะครับดูดิ tại đây mọi người yang phong yang bóng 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 bóng

กุ้งไม่ค่ะอุ้ยใส่กุ้งจะไม่สดนะครับเยอะจิ้มกุ้งแช่เย็นนะเห็นเขสดเผยเอยเผยเพราะกินได้ลองมึกครับลองมึกนิดลุบไปมึกขึ้นลูกกึ้นมก นุ่มลิ้นครับเพราะว่ามันเ่อยมันหยุดหยุดนุ่มนุ่มลิ้นดีครับรสชาโอเคผ่านมือมันผสมหรอกเราไปทรโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเาอยางไหมเดา๋ยวองเพียวเพียวนะวันนี้ เรวจะมีเสียงพินเสียงแคนด้วยนะครับนี่นะครับยกแล้วเลยเป่าแคนนะครับหนักเออสลักามครับเฮ้ยกระสินกระส้นเสนกินดูซ์เน่ามอ่ะเป่าเป่า เอาเป่าครับเป่าเป่าล้ำแช้นอยู่ไอ้อุยเออโป้โพดูดได้โป้ดูดเข้ดดได้อีันน่ะแต่พอโดดได้ก็ขี่คนณขาไป